สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel lightruler พอดีว่าวันนี้ผมมีปัญหานิดนึงเกี่ยวกับวิดีโอที่ได้อัดไปแล้วของคลิปนี้นะครับ และวันนี้ผมก็ต้องนั่งเล่นอีกรอบหนึ่งเพื่ออัดวิดีโอไปลงคลิปนะครับ ฉะนั้นวิดีโอที่จะได้ดูในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมเนี่ยเล่นด่านเดิมซ้ำเพื่อทำลายสถิตินะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ โอเค ไปเลยวู้ฮู้ ครับวิ่งไปครับ เราต้องทำลายสถิติเดิมให้ได้ นี่ โอเค ปึ๊บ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 นี่เล่นท่าเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ วิ่งได้รวดเร็ว อุ๊ยติดนิดนึงครับ แล้วก็ตรงนี้กระโดด เอ้ยจับได้ จับได้ครับ บอกเลย เล่นมาแล้วรอบหนึ่ง ไม่มีทางพลาด ไม่มีทางพลาดแน่นอน ตรงนี้ โอเค นี่ทำเวลาได้สวยครับ ทำเวลาไปได้สวยเลย แล้วก็ตรงนี้ โอเค เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เกาะมันกำแพงอย่างนี้ได้ครับ มันเกาะกำแพงอย่างนี้ได้ นี่ไงล่ะ เป็นล็อกแมนนะครับ หลังจากที่เราเกาะกำแพงได้แล้ว โอเค ข้างบน ครั้งที่แล้วไม่ได้มาตรงนี้นะ ไม่ได้มาตรงนี้ มีหุ่นยนต์ให้สู้กันเหรอ นี่ตรงนี้ก็มี อุ้ย เหรียญแดง โอเค เก็บได้ครับ สวย ข้างในนี้มีหุ่นยนต์1ตัว แล้วก็ขึ้นมาข้างบนครับ จัดการด้วยความรวดเร็ว แล้วก็ขึ้นปืนใหญ่ออกไปเลย วู้ฮู้ โอเค ตรงนี้ ฮะ ขึ้นมา แล้วก็เข้าปืนใหญ่อีกรอบนึง นี่แหละ นี่แหละ โอเคครับ วิ่งไป โอ้ย ทำเวลาได้ดีขึ้นอีกแล้ว สุดยอดไปเลย <laughs> ครั้งแรกน่าจะเล่นไม่ห่วยนิดนึง เฮ้ย ชึบ เข้าทัน นี่ครับ เต้น เต้นรำ เต้นรำครับ เก็บเกต เก็บเกต โอเค สวย ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ไป เอ้า เฮ้ย เฮ้ย เอ้า โอ้โห ช้าเลยกู โอ้โห มาตายเลยตรงนี้เนี่ย <laughs> ไม่น่าตายเลย โอ้ แล้วช้า ช้าจริงๆ ตายแล้ว โอเค เก็บ เร่ง speed หน่อย เร่ง speed หน่อย ปุ๊บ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  ไป โอเค เอ้ย ไปแล้ว ชึบ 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 ซ้ายขวา โอเค ฮึบ ที่ชนไป 1ดอก ก็ชนอีกดอกหนึ่ง โอเค เฮ้ย เรายังทำเวลาได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ ต้องรีบแล้ว ต้องไปต่อ โอเค ตรงนี้ครับ เร่งความเร็วเต็มที่ ขึ้นมายืนได้ครับ สวย แล้วก็ เอ้า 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 โอเคครับ ไม่เป็นไร ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ไปต่อครับ แล้วก็ไป โอเค ตรงนี้ ฮะ เอ้ย เข้าไปไหนอีกแล้ว สวย ฮึบ ไปยังไหนเนี่ย โอเค ตรงนี้ต้องละ เอาขวา สวย สวย ได้รถครับ ได้รถ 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 ปิ้ว ไหนล่ะรถของฉัน นี่ล่ะ โอเคครับ คือเมื่อกี้ไอ้แยก3อันใช่ไหม ถ้า คือ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ มันจะเป็นรูปเต่ากับรูปรถใช่ไหม และไอ้รูปรถมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ถ้าเราวิ่งเข้าถูกอัน ถ้าเราวิ่งเข้าถูกอันเนี่ย เราก็จะได้รถนะครับ ถ้าเราวิ่งเข้าผิดอันเราก็จะเป็นเต่า ก็คือเราจะต้องมานั่งวิ่งเองนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ผมได้รถก็จะไวขึ้นมาอีก step หนึ่ง ตรงนี้สวยสวยไปอีกโอ้โห ยังก็เคยเล่นมาแล้วใช่เคยเล่นมาแล้วครับ <laughs> เอ้ยตรงนี้ยากนิดนึงแต่ว่าเราก็ยังผ่านอยู่โอเค ยังผ่านอยู่ครับสวยงาม โอ้โหเวลาจะดีขนาดนี้อ้าวตายแล้วตายแล้วเฮ้ย ยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยแป๊บนึงทำไมมันแปลกๆทำไมแปลกๆโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ขึ้นไปขึ้นไปเลยครับ โอเคอ้าวอ้าวเฮ้ย ตายแล้วไม่ทันแล้ว เอาขอนี้ยากแล้วครับถ้าขึ้นไปไม่ได้ เอ้ย โอเค เดี๋ยวเราลงไปเล่นข้างต้องลงไปเล่นข้างล่างใช่ไหม ตายแล้วโอ้โหแล้วน้ำอ้าว ดันมีหนามอยู่ข้างล่างอีกเฮ้ย ดึงดังไปก่อนครับ อ้าวตายแล้วจมจมแล้วทีนี้เอาไงเนี่ย <laughs> ช้าเลยโอ้โหว่าจะทำลายสถิติซะหน่อยไม่น่าได้แล้วครับ คือข้างบนมันจะไวกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าเนี่ยถ้าวิ่งข้างบนได้เนี่ยมันจะเร็วมากครับเนี่ยผมมาเดินเล่นข้างล่างทางนี้รอบที่แล้วผมไม่ได้มานะ อ้าวแต่เวลาก็ยังทำได้ดีโอ้โหสุดยอดอีกสุดยอดไปเลยตรงนี้หลบนิดนึงหลบนิดนึงก็พอแล้วเอาไงดีวะเนี่ยพุ่งไปเลยกันเฮ้ยจ้า <laughs> นึกว่าจะรอด โอเคจบแล้วครับตรงนี้เหมือนจะลงแต่ว่ามีปลาขึ้นมาช่วยนะครับเรียกว่าปลาได้ป่าวะมันคือวาฬเพชฌฆาตใช่ไหมออก้าครับออก้ามันคืออะไรวะ โอเคก็ถือว่าทำเวลาไปได้ ดีนะ อ่ะ ได้แค่บีเองเหรอวะ ให้ตายเถอะไปเลยครับต่อไปก็จะเป็นการพาไปสู้กับ Shadow นะครับเนี่ยข้างบนตรงนี้โอเคไปนี่ครับโอ้ Shadow ทำหน้าตาตกใจเล็กน้อย อ่ะคุยหน่อยครับ โซนิกนายกลับมาแล้วใช่ไหม นายนี่ไม่เข็ดเลยนะอะไรประมาณนี้ ไปเลยครับโอ้ Shadow ครั้งที่แล้วผมได้ A เลยนะแล้วก็ใช้เวลาไปที่7นาที ก็ถือว่านานมาก Shadow the Hedgehog ถือว่านานมากจริงๆเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็จะงมได้ว่าต้องสู้ยังไงแต่คราวนี้ผมรู้วิธีแล้วเพราะว่าคราวที่แล้วนี่พลาดไปแล้วมาเลย มาเจอกันหน่อยฟิวและคืออะไรคือต้องแบบ <laughs> บินมาไขว้กันแล้วก็เก๊กหน้ากล้องสักทีหนึ่ง ไป Shadow ที่เขาจะโกงนะเพราะว่าเขาใช้เป็น โรลเลอร์เบลดเหรอเป็นเหมือนสเก็ตนะครับโอ้โอ้โอ้มาถึงก็จะเกือบพลาดเลยมาถึงก็เกือบพลาดเลยไปตอนนี้เราต้องวิ่งแข่งกับ Shadow นะครับเพื่อเก็บไอ้ลูกชมพูชมพูเนี่ยไม่รู้มันเรียกว่าอะไรเหมือนกัน ก็คือใครเก็บครบ2อันก่อนได้เนี่ยจะเป็นคนปล่อย ulti นะครับ ปุ๊บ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 โอเคเราได้1ก้อนแล้วด้วยความรวดเร็วเร็วมากเร็วมากยังไม่ถึงอ้าว พูดยังไม่ทันคำโดน Shadow แซงมาแล้วครับ เฮ้ยจะรีบไปไหนจะรีบไปไหนพักเดี๋ยวหนึ่งสิพักเดี๋ยวนึงโอเค ตอนนี้เรานำ Shadow ไปได้แล้วครับ แล้วก็ถ้าเราแตะไอ้ลูกชมพูได้นี่แทบจะชนะเลยนะครับเนี่ย แตะได้ไหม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 พุ่งครับตอนนี้พุ่งเต็มที่ตอนนี้พุ่งโอ้ยอ๋อได้แล้วครับเรียบร้อย แล้วก็ตอนนี้ใช้พลังครับเป็น super power up นะครับเอ้ยไม่ใช่ sonic power up นะครับยังไม่ใช่ super sonic ตรงนี้แค่เราบังคับซ้ายขวาไปเรื่อยๆ แล้วก็ชนไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะอุกกาบาตเนี่ยไปเรื่อยๆครับ โดยที่อุกกาบาตเนี่ยมันจะแตกมาเศษๆนะแล้วก็ไประเบิดใส่ Shadow ที่วิ่งอยู่ข้างหน้า แล้วถ้าเกิดเราแตะตัว Shadow ได้ทันเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะเป็นการชนะทันทีเลยโคตรง่ายเห็นไหม แล้วผมเนี่ยครั้งที่แล้วผมเล่นไป7นาทีอะ <laughs> เพราะว่าผมไม่รู้แม่งเล่นยังไงเว้ยโอเคชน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 ได้แล้วครับเรียบร้อยแตะแตก สวยงาม โอ้นี่ใช้เวลาไป1นาทีกว่าๆเองมั้งเนี่ย <laughs> เร็วจะจัด คือ อาจจะไม่ได้เห็นกันนะครับ ถ้า Shadow เก็บชมพูครบเนี่ย เขาจะเหมือนปล่อยพลังใส่เราเรื่อยๆอ่ะอารมณ์ประมาณนั้น ไปหาดูได้ในคลิป YouTube ของ channel อื่นแล้วกัน เพราะว่าวันนี้ต้องทำเวลานิดนึง <laughs> โอเค โอ้ perfect ด้วยได้ S สุดยอด ก็อันนี้นะครับ จะเป็นพามาเล่นเพื่อเก็บกุญแจนะ แต่ว่าผมเอากุญแจไปเรียบร้อยละ ด่านนี้จะเป็นด่านของชื่ออะไรวะ ลูกเหรอ เห็นคอมเมนต์ในคลิปที่แล้วเขาให้เรียกว่าลูกนะ โอเค โดยที่ไอตัวลูกเนี่ยก็จะมีพลังเมื่อเรียกออกมาเนี่ยเขาจะ เนี่ยเห็นป่ะครับ จะเป็นพลังเหมือนแห่งความรักนะครับ พลังความรักนี่ไงนี่ไง โอเค ไปต่อครับ คือไอตัวพวกหุ่นยนต์พวกเนี้ย ถ้าเราชนไปเลยเนี่ยมันจะชนไม่เข้านะครับ เพราะว่ามันถือโล่อยู่เนี่ย เราต้องเอาพลังความรักใส่เข้าไป อารมณ์ประมาณว่ารักกูหลงกูอย่างเงี้ยครับ รักกูหลงกูนี่ครับ แล้วก็ชนเข้าไปได้เลย โอเค แล้วก็ตรงนี้5ตัว คือครั้งที่แล้วนี่โอ้โห ผมแบบว่ากว่าจะผ่านตรงนี้มาได้นี่โคตรนานเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้นี่เอ้ย อ้าว ตรงนี้เสียเวลาแล้วล่ะ <laughs> กะว่าจะเร็วๆซะหน่อย ให้ตายเถอะ โอเค ไปต่อครับ ตรงนี้ไปไงต่อเนี่ย อ๋อ อันนี้ต้องเลี้ยวขวาครับ โอเค สวย โอ้โห ทำเวลาได้เร็วขึ้นอีกต้อง11วิ สุดยอด สุดยอด ก็ถือว่ามีประโยชน์นะครับ ที่กลับมาเล่นใหม่ อ้าว โอเค ถ้าติดตรงนี้ก็ <laughs> เวลาที่ทำมาไร้ประโยชน์แล้วครับ นี่รักกูหลงกู รักกูหลงกู เอ้า อาย รักกูหลงกู รักกูหลงกู นี่รักกูหลงกู นี่ไงล่ะ โอ้ย เร็ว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 จะทำเวลา คนจะทำเวลา โอเค ช้าแล้วครับ คงไม่ได้ทำลายสถิติแล้วล่ะ หรืออาจจะทำลายสถิติได้ แต่ว่าไม่น่าจะได้แรง S แหละ โอเค ตรงนี้มันคือเส้นชัยครับ แต่มันเหมือนจะง่ายนะ ความจริงมันไม่ง่ายหรอก เพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกมาเยอะเลยนี่ไง โอเค ตรงนี้แหละ ยากครับ ต้องทำให้ทุกตัวเนี่ยมันติดหัวใจก่อน ไม่งั้นมันจะอย่างเงี้ยครับ มันจะ โอ้ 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 ให้ตายเถอะโรบิน ปล่อยผมก่อน โอเค รักกูหลงกู รักกูหลงกู หลังจากนั้นก็สบายแล้วครับ โอเค ไปทำลาย ตอนนี้เวลา โอ้โห ใกล้เคียง ใกล้เคียงอยู่ ตรงนี้ ได้ยัง เฮ้ย ข้างบนครับ ข้างบนเปิดแล้ว โอเค เฮ้ย จะ ตอนนี้เรายังมีเวลาอยู่พอสมควร ต้องได้บอก เอ้ย ได้ เอ้า โอ้โห เลย โอ้โห ตายห่า ถ้าเมื่อกี้ทันนะ ผมว่าได้แรง S แน่เลยอะ โอ้โห ช่างมันครับ ได้แรง A ก็พอละ ต่อมาอันนี้นะครับ ให้สู้กับ เขาชื่ออะไรนะ SPO นะครับ เขาจะเป็นนินจานะ เป็นนินจา chameleon โอเค วิธีการสู้กับ SPO เนี่ย ก็คือเราจะต้องเนี่ยครับ เอาสปอตไลท์ฉายใส่ SPO นะครับ แล้วก็เอาตัวมงใส่ประมาณนี้ คือเขาจะล่องหนนะครับ เขาจะล่องหนอยู่ แล้วก็เราแค่เอาสปอตไลท์ส่องใส่เนี่ย ให้เขาเห็นตัวอย่างนี้ อ้าว อยู่ไหนวะ โอเค อยู่ตรงนี้ แล้วก็ทำลายเขา เอ้ย เออ นั่นแหละ มงไป อู้ทำเวลาได้เร็วตั้ง10 วิ <laughs> เพราะว่าครั้งที่แล้วนี่ตอนแรกผมงงอยู่ว่ามันเล่นยังไงนะ โอเค อันนี้น่าจะช้าแล้วล่ะ น่า <laughs> จะช้าแล้ว เก็บได้งบอีก <laughs> โอ้โหอุตส่าห์จะมาทำเวลาซะหน่อย โอเค เดี๋ยวทำเวลาจริงๆแล้ว โอ้โห ชนชนให้หมดครับ ชนให้หมด ชนให้หมด นี่ เร็วมาต้อง 16 วินี่ โอเค ไปต่อ เอ้ย SPO SPO เดี๋ยวนะ นายอยู่ไหน นายอยู่ไหน นี่ครับ สปอตไลท์ส่อง ไม่ใช่ครับ อีกทางหนึ่งโอเค สปอตไลท์ส่องเจอไหม ก็ยังไม่เจอน่ะ เอ้ย อยู่ตรงนี้ โอเค สปอตไลท์ส่องอีกทีหนึ่งโอเค เจอแล้วครับ อยู่ข้างบน นี่ เอ้า โอ้ กดผิดอีก โอเค สวยสวยสวย อาจจะช้าไปนิดนึง ช้าไปเยอะเลยแหละผมว่า โอเค ตอนนี้เราทำเวลาเร็วขึ้นได้แค่ 8 วิเองเหรอ เมื่อกี้ทำได้ตั้ง 16 วินะ อีไงล่ะ ได้ไหม โอเค ได้ครับ สวย นี่ตัวนี้เร็วแล้ว ตรงนี้เร็วแล้ว นินจา นินจาอะไรล่ะ นี่ไงล่ะ นินจา อยู่ไหนครับ อยู่ข้างบนไหม โอเค อยู่ครับ ฉายไปเต็มๆอย่างนี้ก็ อ้าว โดนซี่ โดนซี่ โอเค ไปต่อครับ อ้าว ชิบหาย ชิ <laughs> บหายละ ช้า ช้าเลย โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ เร็วมาแค่นิดเดียวนะครับ อาจจะเร็วมาประมาณ 10 วิ ชึ่ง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 จะละลงโชงโชงโอเค ไปต่อครับ นินจา นินจา โอเค ตรงนี้มันจะยากนิดนึงนะ ครั้งที่แล้วนี่ผมเสียเวลาตรงนี้ไม่นานพอสมควร คือเนี่ยมันฉายสปอตไลท์ไม่ค่อยโดนนะ เพราะว่าไอ้แพลตฟอร์มซ้ายขวาข้างบนเนี่ยได้ตรงกลางเนี่ยมันจะชอบบัง โอเค ได้แล้ว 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 ก็นินจา <laughs> ไปต่อครับ ด้านขวา ด้านขวา จบแล้ว อุ้ย ทำลายสถิติครับ แต่ว่าได้แค่ rank A นะ แล้วก็ด่านนี้นะครับ ไปสู้กับครีม ซึ่งครีมเนี่ย ก็คือเมื่อเรากดเรียกออกมาเนี่ย เขาจะปล่อยวงแหวนออกมา ด่านนี้คือมันไม่มีแหวนให้เก็บนะครับ โดนแล้วก็จะโดน damage ไปเลย แต่ว่าผมจะ challenge ตัวเองเพิ่มครับ โดยที่ผมจะไม่ใช้ครีมด้วยอ่ะ เอาสิ ไม่ใช้ครีมด้วย เล่นท่าไปเรื่อยครับ เล่นท่าไปก่อน เล่นท่าไปก่อน คือผมว่ามันไม่น่าจะโดน damage เยอะด่านนี้ เอาจริงๆเนี่ย คือมันไม่ค่อยมีอะไรที่โดน damage นะ ถ้าเล่นแบบมีสติหน่อยเนี่ย ก็คือ อาจจะเล่นแบบ no damage ได้เลย ซึ่งก็จะเป็นการ challenge ผมในด่านนี้นะครับ โอเค ไป แล้วเรามาดูกันครับว่าแหวนวงเดียวนี่จะพาผมไปได้จนจบหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ขออภัย <laughs> ถ้าไม่ได้ก็อาจจะมีการใช้ตัวช่วย โอเค โดด นี่ครับ เล่นท่า เล่นท่าไปอย่างสวยสดงดงาม เล่นท่าอีกทีหนึ่ง เล่นท่าไปอย่างสวยสดงดงาม แล้วก็เมื่อกี้เพิ่งสังเกตนะ ลองดูอีกทีว่าเล่นท่าได้เปล่า อ้าว ไม่ได้ครับ โอเค ตรงนี้ จะ drift ซะหน่อย drift ไม่ทัน โอเค ตรงนี้ได้ <laughs> ไปเลยครับอ้าวพังแล้วโอเคกันดั้ม1กันดั้ม2กันดั้ม3แล้วก็อุ้ย เกือบตกเกือบตกไม่เป็นไรครับ เกือบตกมาแล้วจ้ะโอ้โหนี่ผมทำเวลาไปแค่เร็วไปแค่1วิเองเหรอ อะไรวะแสดงว่าครั้งที่แล้วเล่นไม่ดีจะจัดเลยเนี่ยโอเคเอ้าโอเค ตรงนี้ กระโดด เอ้า ชิบหายแล้ว <laughs> โอ้จะทำเวลาซะหน่อย แล้วจะทำเวลาไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าตรงนี้เอ้าล่วงไปอีกโอเคจบแล้ว เวลาห่วยแตกมากตอนนี้ <laughs> โอเคมีสายฟ้าตรงนี้กันทางเราหลบมาทางนี้ได้ แล้วก็ดึงดังไว้ก่อน ดึงดังไว้ก่อน ตรงนี้ต้องเลี้ยวมาแล้วก็หลบไปเรื่อย1หลบไปเรื่อย2นะครับ แล้วก็3ตัวนี้ต้องทำลายให้หมดเพื่อกดประตูนะครับกดประตูที่1กดประตูที่2แล้วก็กดประตูที่3แต่ว่ามันจะช้าหนักไปเลยใหญ่เลยครับเพราะว่าผมไม่มีไอ้นี่แล้วไม่มีบูทแล้ว โอเคไม่เป็นไรวิ่งเอาวิ่งสด วิ่งสดวิ่งสดไม่มีฟิลเตอร์ครับนี่โดดไป1ทีแล้วก็เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ เวลาอุ้ยได้ S ด้วยเหรอเฮ้ย โอเคครับตรงนี้ก็จะเป็นสู้กับบอสแล้วก็บอสในด่านนี้ก็จะเป็นตัว Chaos นะครับ ซึ่งไม่ใช่ Chaos ธรรมดาด้วยเพราะว่ามันคือ ไปสักทีเฮ้ยเพราะว่ามันคือ Perfect Chaos นะครับหรือว่า Chaos ร่างสมบูรณ์ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าร่างสมบูรณ์มันหน้าตาเหมือนปลาไหลตัวใหญ่ขนาดนี้ หรือว่าเหมือนก็อดซิลล่าวะ <laughs> เสียงเอ้ยยอเสียงร้องเหมือนก็อดซิลล่าเลยครับ โอเค อยู่ที่แพลตฟอร์มเจ๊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 โอเคมาครับตรงนี้ ไปเลยบินไปวู้ฮู้ เล่นท่าสัก1สัก2สัก3แล้วก็ลงมาอย่างสวยงามแต่ว่าลืมกด finish ป่ะเนี่ย โอเคครับตรงนี้มี3ห่วงแต่ว่าเข้าไปไม่ทันไม่เป็นไรเพราะว่าเป้าหมายของเราก็จะคือการมาตี Chaos นั่นเอง วนไปครับวนไป1วนไป2วนไป3นี่ไงทะลุปากไปซี่ โอเคกว่าผมจะเล่นได้เนี่ยรอบแรกนี่ใช้เวลาไปนานมาก โอเคสวยครับแล้วก็ตรงนี้เก็บได้ไหมเก็บได้เข้าวง เล่นท่า1เล่นท่า2เล่นท่า3เล่นท่า4กด finish เรียบร้อยครับสวยแล้วก็ตรงนี้โอเคมาทางนี้ เอ้ยเอ้าอะไรวะปกติไม่เคยโดนโอ้สงสัยจะมาเร็วไปหน่อย <laughs> มันเลยแกล้งครับ ตอนนี้ผมมาเร็วขึ้นไป1วินาทีกว่าๆมีผลไหมเนี่ย ผมว่าเล่นรอบแรกยังดีกว่าเลย <laughs> นี่ไงล่ะตรงนี้ใช้ โอ้เร็ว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 โอเคไปต่อครับตรงนี้เราขึ้นสปริงได้เลยโอเคแล้วเข้าห่วงด้วยความรวดเร็วแล้วก็ตรงนี้ครับมารอเพื่อมงหัวมันมงเรียบร้อยโดนไป2ทีแล้ว อีก2ทีครับมันถึงจะตาย ต้องตีทั้งหมด4ครั้ง ก็เวลานี่ถือว่าทำไว้ได้ใช้ได้เลยทีเดียว ผมว่าเล่นเอ้ยจะล่วงน้ำล่วงน้ำโอเคไม่ล่วงเว้ยไม่ล่วงหรอก ไม่ล่วงหรอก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  โอเคมาข้างบนเอ้ย ตอนนี้ผมทำเวลาบวกไปอีก1วินาทีถือว่าช้าแล้วครับถือว่าช้าแล้วจ้าโอเคแล้วตรงเนี้ยโอ้ไอ้ข้างบนมันชอบบังนะเอ้ยจะเอ้าเลยโอ้โหตกใจหมด แต่ก็ยังดีครับที่ <laughs> ถือว่าทำได้ถือว่าทำได้ครั้งที่3นะครับอีกแค่ทีเดียวเท่านั้นอีกแค่ทีเดียวเท่านั้นมันก็จะโดนทำลายเรียบร้อยแล้วโอเคมันเริ่มโกรธแล้วครับมันจะทำลายพื้นอย่างนี้ครับ แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพื้นมันถึงขึ้นลงได้อ๋อเพิ่งสังเกตว่ามันมีน้ำพุอยู่โอเคไปต่อ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงครับข้างหน้านี้มันจะอันตรายนิดนึงแล้วก็สปริงครับชนได้ชนได้ชนหลบครับหลบเลยหลบทุกอย่างหลบทุกอย่างสปริงตรงนี้ก็ชนได้เหมือนกันแล้วก็ตรงนี้เกี่ยวขึ้นมาโอเคอุ้ยโอ้ผมว่ารอบนี้ได้ทำเวลาได้ใช้ได้เลยทีเดียวรอบแรกนี่ผมเล่นไป3นาทีหรือเปล่าตอนนี้เหลือแค่2นี้นะเอ้าเฮ้ย ล่วงไอ้บ้าโอ้โหแย่แล้วครับ มาโอ้ผ่านแล้วทีเถอะ <laughs> ไม่อยากแพ้แล้ว โอเคครับตรงนี้ก็โดดหลบมาแล้วก็อ๋อไม่เป็นไรครับ มาตรงนี้ได้เอ้ยแย่เลยแย่นึกว่าจะล่วงน้ำไปแล้วโอเค อันนี้เป็นการหม่งครั้งที่3นะครับ หลังจากนั้นพื้นก็จะแยกครับแล้วก็มีน้ำพุยิงขึ้นมาเพื่อแยกเอ้า โอเคใช่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว เอ้ย กูจะสู้ Chaos ได้ความจริงมันยากมากเลยนะตัวเนี้ย โอเค มา เก็บเหรียญเก็บเหรียญ ฮะตรงนี้ไอ้จ้าแล้วก็พื้นล่วงไปพื้นล่วงไปมีสปริงครับพื้นล่วงไปล่วงไปให้หมดโอเคหลบได้แบบดิจิตอลมาแล้วก็เกี่ยวขึ้นมาแบบดิจิตอลครับ พื้นก็ล่วงไปแบบดิจิตอล แล้วก็มาเด้งสปริงตรงนี้โอเคอ้าวโอ้ยโอ้ยได้โอ้ยโอเค ไม่รู้เรื่องเลย แล้ว Chaos ในร่างสมบูรณ์แบบก็ได้ถูกทำลายไปแต่เพียงเท่านี้ ปลาไหลยักษ์ครับไม่มีอะไรเดี๋ยวเอาไปทำซูชิปลาไหลดีกว่า หยุดร้องได้แล้วเว้ย ก็ทำลายสถิติไม่ได้ครับแถมแหวนก็เก็บไปได้แค่8อัน <laughs> อนาถจิตจริงๆโอเคแล้วก็มันไม่มี cutscene ให้ดูครับเพราะว่าผมดูไปแล้วก็คือเล่นจบไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมพามา เข้าห้องลับครับ วู้ฮู้โอเคอันไหนวะ อันนี้ครับ movie น่าจะเป็นอันสุดท้ายอันนี้นะครับ ไปดูกันครับว่ามันมีอะไร นายนำความสงบมาสู่โลกนี้เพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งปิ๊บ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 ครับก็คือฉากที่มีสีสันนะครับ โอเคโซนิกออกมาจากห้องบอสแล้ว นายทำได้ดีเลยโซนิก
Sonic. You mean
นายหมายถึง
great?
พวกนายทำได้ดีมากเลยโซนิกใช่ไหม
Right. I
นั่นแหละฉันแค่ลืมไปน่ะ โอ้โห ก็เป็นบอสของภาคนี้นะครับ ยังไม่รู้ชื่อที มันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ย แต่ว่าเขาก็จะทำการอะไรนะ จำไม่ได้แล้ว อ๋อ เขาจะมาเอา emerald ไปเหรอ แล้วยังไงเอ่ย เอาไปไม่ได้นะครับ
That monster
ไอ้เจ้าปีศาจนั่นน่ะ มันไม่ชอบ emerald แน่นอนเลย
Those things have come in handy.
ไอ้เจ้าสิ่งนั้นน่ะมันมีประโยชน์มากเลยนะในอดีตเนี่ย เราเคยได้มันมาทั้งหมด2ครั้งแล้ว เราต้องการ emerald ชิ้นนั้น
Sonic, you should
โซนิกนายควรไปที่นั่น และตรวจสอบดูว่านายสามารถเอา Chaos Emerald กลับมาได้หรือเปล่า เหมือนกับที่นายเอาเพื่อนของเรากลับมานั่นเอง
Bet you double we're
และฉันพนันได้เลยว่านายทั้งสองคนจะต้องรวบรวม Emerald ทั้ง7ชิ้นได้แน่นอน นี่ครับ มีการส่งสัญญาณด้วยความมั่นใจ
Have your work cut out.
พวกนายเนี่ยต้องทำงานยากกันตลอดเวลาเลยนะ การผจญภัยก็ไม่สนุกนะ ถ้ามันง่ายเกินไป โอเค ก็นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ ที่ไฟล์ผมเสียไปสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป ไปแล้วครับ สวัสดีครับ